โครงการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจนระดับตำบล จากการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจนระดับตำบลกรณีศึกษาตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาเกิดผลสัมฤทธิ์ดังนี้ 1. ครัวเรือนยากจนตำบลทั้ง 8 ครัวเรือนได้รับการช่วยเหลือพึ่งพาตนเองได้ไม่กลับมาตกเกณฑ์อีก และได้ประกอบอาชีพตรงตามความถนัด และสนใจอย่างแท้จริงของครัวเรือนยากจนทำให้ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น 2. ตำบลมีกองทุนกลางที่สามารถจัดสรรเงินช่วยเหลือครัวเรือนยากจนภายในตำบลได้เป็นจุดเริ่มต้นของการคิดริเริ่ม โดยชุมชน เพื่อชุมชน โดยชุมชนมีการบริหารจัดการเอง 3. จำนวนครัวเรือนตกเกณฑ์ของอำเภอได้รับการบันทึกว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วส่งผลให้จำนวนครัวเรือนตกเกณฑ์ของอำเภอลดลงเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรว่าสามารถคลี่คลายปัญหาของประชาชนได้อย่างยั่งยืน
4.
พัฒนากรได้ลงมือปฏิบัติจริง และเกิดผลสัมฤทธิ์ได้เรียนรู้แนวทางที่สามารถแก้ปัญหาได้จริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับตำบลหรือชุมชนอื่นอีกทั้งยังเป็นการสร้างกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เมื่อโครงการประสบผลสำเร็จจากการจัดตั้งกองทุน เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจนระดับตำบลกรณีศึกษาตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาแสดงให้เห็นว่าการจัดตั้งกองทุน เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจนระดับตำบลเป็นแนวทางที่ก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเห็นผลลัพธ์เป็นรูปธรรม ซึ่งหากมีการกลั่นกรองและวางแนวปฏิบัติอย่างรอบคอบ การจัดตั้งกองทุนที่ริเริ่มโดยคนในชุมชน เพื่อช่วยเหลือชุมชนเช่นนี้อาจกลายเป็นแนวปฏิบัติอันเป็นเลิศที่แก้ไขปัญหาความยากจนของชุมชนได้อย่างยั่งยืน การจัดตั้งกองทุนระดับอำเภอมีขอบเขตที่กว้างและอาศัยการระดมกำลังจากหลายภาคส่วนการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือครัวเรือนระดับตำบลขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของครัวเรือนยากจนในตำบลไปพลางก่อน จึงน่าจะเป็นโครงการนำร่อง ให้กับการจัดตั้งกองทุนที่ยิ่งใหญ่กว่า และมีความเข้มแข็งมากกว่าในอนาคตกระผม จึงจัดทำโครงการจัดตั้งกองทุน เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจนตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาขึ้นเพื่อระดมทุนทรัพย์จากผู้ใจบุญและประสานภาคีเครือข่าย เพื่อเปิดรับบริจาคเป็นสิ่งของด้วย ซึ่งจะได้รวบรวมจัดสรรเป็นถุงยังชีพต่อไป โดยผลที่ได้รับจะบรรเทาความเดือดร้อนและหิวโหยจากถุงยังชีพ และระยะยาวครัวเรือนมีอาชีพและประคับประคองตนเองได้